พุธตุ๊ดโท
อ่ะโอเคมาถึงประเด็นต่อไป อ่าประเด็นต่อไปนะฮะบอกว่า อันนี้ก็บอกว่าอุ้ย ประเด็นนี้แรง
ครับ
อืม
เขาบอกว่า คือให้ใจมันบั่นทอนไปเรื่อยๆคือคือไปแอบรักใครแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบว่าผิดหวังอกหักโดนเขาทำกระทำตลอดเวลาเพื่อที่จะรองรับว่าวันหนึ่งเขาไปจริงๆเนี่ยเราจะได้ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะ
อืม
อู้แต่ถ้า
คือคือเหมือนว่าเขาก็ทำก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทนได้ทนได้ทนได้
ยอมไปเรื่อย
รอไปเรื่อยๆเออจนวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาต้องไปจริงๆ
แสดงว่าต้องทนมาเยอะมากนะ อืม
ฉันจะได้รู้สึกไม่ต้องเสียน้ำตาให้กับใคร
ๆเจ็บจนชินเจ็บ
โอ้
แต่จนชินเออ
จนชินอืม
ยศคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงคือเราต้องทนขนาดนั้นไหมหรือว่าการทนแบบนี้มันก็โอเคก็ดีกว่าว่าวันหนึ่งปึ้งเรารู้เลยก็เลิกกันไปเลยวันนั้นเราอาจจะตั้งตัวไม่ทันก็ได้นะวันที่เขามาบอกเลิกเรา
อืม
โหแต่ถ้าเจ็บจนเจ็บจนชินเนี่ยแสดงว่ามันมันต้องเจ็บมาไม่รู้เจ็บมาเยอะแค่ไหนแล้วอ่ะ
เออ ยังไง
ถูก
ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติ
อืม
ถ้าสมมติว่ามันวันเนี้ยอยู่ดีๆมาบอกปั้งเจ็บเลย
อืม
แป๊บเดียวหาย ดีกว่าเจ็บนานๆเจ็บซึมลึกอ่ะ
อ
เพราะเจ็บซึมลึกอ่ะเจ็บซึมลึกมันมันมันไม่ได้
ืม
เป็นไงว่าเจ็บซึมลึก
คือมันเจ็บไปเรื่อยๆเหมือนอย่างที่บอกอย่างที่ประเด็นบอกเลยอะคือเจ็บ
ด้านชาอะไรเงี้ยเหรอ
อืมอืม
จนจนมันใจมันชาไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
มันจะไม่ได้ส่งผลแค่เคสนี้แล้วนะ
อืม
มันจะส่งผลต่ออนาคตต่อๆไปอีกเลยนะ
อืม
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องที่ราวที่มันฝังใจไปแล้วนะกับกับสิ่งนั้นๆน่ะอย่างเช่นถ้าถ้ากรณีแบบว่าเขาทำไม่ดีกับเราในเรื่องนี้
อืม อืม อืม
เราบอกโอเคไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อน
อืม
อ่า
ไม่ได้ปล่อยทิ้งนะเก็บไว้ในใจไว้นะ เก็บไว้ก่อนพอมีเรื่องใหม่เก็บไว้เก็บเข้าลิ้นชักไปเรื่อยๆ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 จนวันหนึ่ง
อ่า อืม
ทุกอย่างมันแน่นมันเต็ม
อืม
มันระเบิดออกมาใจมันชาทุกอย่างมันชามัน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 เบรกได้แน่นอนแ
อืม
อืม
ต่
อืม
หลังจากนี้ต่อไปอ่ะ ประสบการณ์เหล่านี้มันไม่ได้ถูกทิ้งไปพร้อมกับคนเก่าที่ไปนะ
อืม
แต่สิ่งเหล่านี้มันจะยังคงอยู่ในใจต่อไปนะถ้าคน
อ๋อ
อืม
ใหม่มาทำอะไรที่มันใกล้เคียงกับแบบเดิม
อืม
คุณจะเอามาเทียบเคียงกับสิ่งที่คุณเคยเจอมาแล้วมันจะเก็บไปเรื่อยๆจนด้านชาอีกเหมือนเดิมนะ
อื
เออ
ม
แล้วอย่างนี้มันจะพอที่แบบสมมติอ่ะเลิกเหตุการณ์นี้มันผ่านไปจากคนนี้ไปแล้วแล้วพอเราจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่เนี่ย มันจะกลายเป็นบอกว่าเหมือนแบบไม่อินกับความรักไปเลยมามันรู้สึกว่า
เป็นไปได้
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 เป็น
คือไม่อิน
เนาะ
ไปได้
ไม่อินไม่อินแล้วไม่อินแล้วเราก็ทำว่าไม่ไม่ยอมให้ใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม เหมือนหัวใจไร้ความรู้สึกไปแล้ว
ใช่
อะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
หรืออาจจะต้องแบบว่าไปล้างแค้นกับคนอื่นต่อไป
ก็เป็นไปได้
อืม
เออ
คือถ้าฉันโดนมาเดี๋ยวต่อไปฉันจะต้องเป็นคนทำคนอื่นบ้างเนี่ยเออมันก็มีคนคิดแบบนี้เหมือนกันนะ
เออ ก็ทำให้รู้สึกว่าเออฉันก็ฉันก็ทำได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ใช่เออ
ไอ้คนนั้นก็เลยซวยไปเป็นโดมิโน
อืม
จริง
เป็นโดมิโนไปแบบนี้
ใช่
เออ
พี่ท็อปว่ายังไงถ้าเกิดแบบว่ามีคนหนึ่งที่ต้องเจ็บจนชินอย่างนี้
เหรอแต่เผอิญ
ไม่เคยเจ็บ
ไม่เคยเจ็บ
มีแต่ทำคนอื่นเขาเจ็บไง ใช่ไหม
ก็คือไม่ไม่ไม่ที่จริงที่จริงนะเห็นแล้วละแล้วละแต่ขอบอกเลยว่าผ่านสมรภูมิเรื่องราวของความรักมา
โอ้เยอะแยะพี่ท็อปอ่ะ
ใช่ไหมอืม
รักมาอันนี้อันนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์นี่
โอ้ก็เยอะแยะเลยอ่ะแต่ละเรื่องที่พี่ท็อปเล่าให้ฟังอ่ะโห
อยู่ใน อยู่ในเหตุการณ์ พีคในพีคอะที่แบบว่าอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปซ้ำกับแฟนแล้วเราก็เปิดประตูไปแล้วไปเจอ
อืม
เออ
เหมือนในมิวสิกวิดีโอเลยเหรอ
ใช่อย่างนั้นเลยแล้วก็ซ้ำกันเลยแล้วก็แบบ
อืม
อย่างกับอย่างกับซีรีส์อ่ะ
ว่าโดยโดยมีเพื่อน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 ของแฟนรู้เห็นเป็นใจ
โดยมีเพื่อนทุกคนรู้เห็นเป็นใจอ่ะ
โอ้ยไม่รู้
เออ
มีแต่เรา
อยู่คนเดียว
มีเราไม่รู้อยู่คนเดียวอ่ะโหอย่างกับละครอะ
เออแล้วก็มา
อืม
ชีวิตอ่ะ
จับได้มาจับได้มาจับได้แบบว่าเปิดไปเจอแล้วเจอเลยอย่างงี้
คาตาเลยเหรอ
คาตาเลยค่ะกำลังบอกว่าสโมกี้ไบกันเลยอย่างงี้
อืม ว้าถ่ายแล้ว
เออใดๆอย่างนั้นเลยแหละ
อืม
เออแล้ว
อืม
เออ
ประเด็นคือจะ
แล้วทำยังไงอ่ะพี่ท็อปพี่ท็อปทำยังไงต่อ
อะไรนะ อูก็สติแตกอยู่ตอนนั้นอะสติแตกว
อืม
แล้วประเด็นคือจะไปไหนก็ไม่ได้ไงอยู่บนเขา
วงแตกเอออะไรก็ไม่ได้มันอยู่ในเขาไปไปรีสอร์ท
โอ้
ไปรีสอร์ทของเพื่อนเพื่อนของแฟนก็พาไปปาร์ตี้กันอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็มีเหตุการณ์ไงแล้วมันอยู่บนเขามันไม่สามารถที่จะว่าแล้วตอนนั้นน่ะเรายังเด็กเรายังไม่ไม่เรายังไม่มีรถ
ย อืม
เออ
อืม
เราจะกลับมาได้คือแฟนต้องมาส่งเว้ย
เออ
อืม
แล้วเราอยู่บนเขาฉันก็ไม่ฉันไม่ได้เป็นวันลีนะฉันจะเดินลงมาเนี่ยเขา ร้องไห้มันไม่ได้แบบอะไรอย่างงี้ฉันไม่สามารถ
<laughs> เออ
เออ
แล้วใช้ชีวิตต่อยังไงหลังจากนั้นหมายถึงว่าให้ที่อยู่อยู่บนเขาอย่างนั้นต่อยังไง
ก็ก็ อ๋อ
จนกว่าจะแบบว่าเออได้
ก็นั่น
จนกว่าจะเช้า
ลงมาเออ
ก็ก็นั่นแหละก็ก็ก็คือไม่ได้นอนกันเลยอะวงแตก
อืม
คือทุกคนไม่ได้นอนกันหมดเลยนะเพราะนี่นี่อีนี่อาละวาดแบบว่าอาละวาดเอา
อืม อืม อ๋อ
ก็สั่งก็สั่งเมากันเลยอ่ะ
อาละวาดใดๆเออสั่งเมากันเลยอะคือบอกวงแตกแล้วอีกวันหนึ่งนะที่จริงจะต้องมีปาร์ตี้ต่อไปอีกแบบสามสี่วันนะ
เออ อืม
เออ
อ่าคืนแรกก็วงแตกต้องรีบกลับเลยคือวงแตกเลย
อืมอืม
วงแตกคือปาร์ตี้จบ
อ
อันนี้จบทันที
ปาร์ตี้จืบ
ม
เออ
อืม
และเหตุการณ์หลังจากนั้นล่ะกับกับแฟน
กาแฟเลยก็มาก็เลิก
อืม อืม
ก็เลิกก็ก็รับไม่ได้ก็รับไม่ได้
อืม
อืม
ใดๆเออ
แล้วความเสียใจล่ะพี่ท็อป
ความเสียใจเหรอ
อืม
ทุกวันนี้เขายังเป็นก็ก็ยังอยู่ในความทรงจำนะเขาก็ถือเป็นแฟนคน แรกๆ
อืม
แฟนคนแรกๆเลยแฟนคนแรกๆเลยที่ที่ที่แบบเออแบบได้คบกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอายุมากกว่า
อืม
อื
อืม
เขาอายุมากกว่าเขาอาจจะเจนสนามมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใดๆเขาอาจจะคิดว่าอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของเขาก็ได้ไง
ม อืมอืม อืมอืมอืม
เออก็แล้วแต่เออถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยอ่าใดๆถ้าเกิดเราไม่รู้แต่เบอร์มันไม่จับได้
อืม
เออ
เออแต่มันก็แปลกๆตรงที่แบบว่า ขยันขยอให้เราชวนไอ้เพื่อนเราอะมี มีแบบหน้าตาหล่อๆหน้าตาหล่อๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปด้วยเออชวนเขาไปสิชวนยศไปด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
ไปเหรออืม เออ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 
อืม
ไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
แล้วก็ใสๆด้วย
เออเราก็ใส่ใส่แบ๊วๆแล้วเออเออโอเคก็ก็จะหนุกหนุกกัน
เออ เออ
เออ
เออเออ
หนุกหนุกกันคือแบบเออไปปาร์ตี้กันเหรอเออ
เราเราก็คิดแค่นั้นไง
เออ
เออ
อ่ะเขามีเพื่อนไปเราก็มีเพื่อนไปอย่างงี้ใช่ปะ
อืมอืมอืม
อืม
เออเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าเออแบบโดดเดี่ยวอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยเราก็รู้จักนะไม่ใช่บอ
อืม
เออ
อืม
กว่าไม่เคยรู้จักกันคือรู้จักเป็นกลุ่ม
ก็รู้จักอยู่
อืม
เที่ยวกันมา
แล้ว
อืมอืมอืม
ก่อนอะไรอย่างงี้ เออเอ้ามีน้องพร้อมโอ้พิมพ์มันมายาวเลยนะฮะบอกว่าหนูเคยปาดจากผู้หญิงได้ครั้งหนึ่งที่ร้านหมูกระทะ
เออสวยมากอืม
ที่เขา ที่เขาคบกันมาห้าปีทำให้เขาต้องเลิกกันได้อะแต่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาถึงขั้นเลิกกันนะคะแต่อารมณ์สนุกสนุกแล้วมาอยู่กับหนูคบกันได้ปีกว่าหนูก็เลิกแล้วก็ช็อกคือผู้หญิงทักมาหาหนูว่า
อืม อืม
นางท้องสุดท้ายต้อง
อืม
มานั่งดูแลผู้หญิงวันคลอดไปวิ่งเรื่องให้นางออกค่าใช้จ่ายให้นางด้วยอุ้ย
อืม โอ้
คนดีเวอร์
คนดีเวอร์เลย
เออ
นั่นสิ
เออ
ก็คือปาดผู้หญิงมา
อ่าจากผู้ชาย
จับอาจับผู้ชายกับ
อ่า
อ่า
กับกับผู้หญิงเนี่ยให้จนเขาแบบว่า
เลิก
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 รา
กันเออก็ก็มาอยู่กับเราก็แบบว่า happy ใดๆนู่นนี่นั่นแต่นั้นเราก็มาหมาย
กันอะไรอย่างนี้ เอออยู่กับเรา
หมายมั่นว่าไอ้ผู้ชายที่เราไปปาดผู้หญิงมาเนี่ย
เออ
จะต้องรักเรา
ถูกแล้ว
อืม
อืม
ก็อยู่ได้ปีกว่าๆก็เลิกกันแล้วคราวนี้ผู้หญิงก็จะมาบอกว่าท้องกลายเป็นน้องคนเนี้ยเนี่ยก็กลายเป็นดูแล
เออ อืม อ่าดูแล
ดูแลวันคลอดวันอะไรทำลงทำเรื่องให้โอ้ตายละ
โอ้ตายละ นางเป็นนางฟ้าของพวกเราทุกคน
ถูก
ตายแล้วมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยเหรอ
<laughs> เออจริงเรื่องจริงหรือแต่งเนี่ยคุณพารากร
เออ
<laughs> แซวได้แซวได้เพราะรู้จักกัน
คุณคุณสรังรักนะฮะบอกว่าเคยเจ็บแบบจุกอกเสียใจแบบกินเหล้าเมาหัวราน้ำแ
เออ
อืม
ต่สุดท้ายก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ถึงจะเจ็บยังไงก็คือประสบการณ์ทำให้รักตัวเองมากขึ้นนะคะ
อ
เออ
เ
ืม
เอออ่าอันนี้ก็ดี
ออ
ใช้ใช้ใช้ประสบการณ์ใช้ประสบการณ์ใน
ใช่อันนี้ก็ดี
อืม
การเยียวยาตัวเองแล้วก็เป็นประสบประสบการณ์อุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตต่อไป
อ่า
ครับ
มีคนถามว่าปีนี้คุณยายตุ้ยขายกระทงไหมคะ <laughs> กระทงแฟนซีนางไปประกวดกระทงพนักงาน
นางนพมาศนางนพมาศ
เออนางนพมาศอ่ะที่ตึก
เออ เออ
จี เอ็ม เอ็มซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้พนักงานประกวดกันได้นาง
เออ เออ
ครับ
นพมาศนางก็เป็นนางนพมาศขายกระทงเว้ย
เออ หมายถึงเป็นยายขาย
เออ
เป็นคุณยายขายกระทง
กระทงแต่งเป็นคนแก่แล้วก็เอาทำแผงเป็นอะไรแล้วมีกระทงจริงเหมือนเราขายจริงๆแล้วก็มีไฟมีอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราว
เออ เหมือนเหมือนแต่ว่านางมูฟไปได้นะไม่ใช่
อ่า
เออ
กระทงตั้งโต๊ะอย่างนี้นะ
อ่า
เออ
ก็คือเป็นชุดอะเป็น
เออ
prop
เป็น
เป็น
เลยอะ
ชุดแบบเหมือนมิสแกนอ่ะเออ
ชุดเออเป็นชุดพร็อพ
เออ
เอออย่าง
เออ
เนี่ยเขาบอกว่า
นี้เลย
คนก็เลยชอบ
เขาบอกว่าขอคุณจิรภาใช่ไหมบอกว่าขอชม อี พี สองเหมือนกันค่ะ
เอ
รอขายกระทงอยู่
เอ
อตายแล้วเอฟซีเยอะเวอร์โอ๊ยเจบีไม่ไหวแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย
ออยากให้ไปประกวดนางนพมาศนะ เจ๊บีต้องพัก
<laughs> ลำบากแล้วนะ
เจ๊บีเจ๊บีต้องพักแล้ว
<laughs> ต้องพักแล้วล่ะเออ
เออเจ๊บีใดๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะพุทธตุ๊ดโทค่ะกำลังสนุกเลยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะจ๊ะขอพักหนึ่งนาที
ครับ
พุทธตุ๊ดโท